แล้วก็มีอาริสอาจจะได้เล่นอาริสกลาง
อลิส
เออ
ทำไมอ่ะ
อ่ะห้าสองอลิสอ่าได้โล่สามร้อยถึงหกร้อยตามเลเวลใช่ไหมแล้วก็บวกคูณศูนย์จุดแปดพลังเวทได้เกาะนะแล้วก็ในส่วนของวิ่งไวอ่ะถ้าเกิดเรามีพลังเวทอ่ะมันจะบวกสามเปอร์เซ็นต์ทุกๆหนึ่งร้อยพลังเวทวิ่งไว base ที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเมื่อก่อนมันสามสิบเปอร์เซ็นต์ fix ใช่ไหมมันจะกลายเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์คูณสามต่อหนึ่งร้อยก็คือถ้าเวทสักพันหนึ่งก็จะบวกวิ่งเร็วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
บอกใคร ไม่เอาไม่ออก ใครเขาออกกัน
Everyone needs Alice.
อลิสคือไอไม่ใช่อลิส พิกซี่คือแรงมากครับ ใน damage Where is my damage ไปเล่นโรเลออนดีกว่าไหมเนี่ย เฮ้ยใจเย็นเพื่อน late game เราสู้ได้ late game เราโหดมาก นี่ไงครับ ตันไปหนึ่งทีสะดุ้งเฮือก damage เราช้ามากเลยวะ
An enemy has been defeated.
damage เราไปไหนวะ <laughs> damage เราไปไหน มาด้วย
Enemies missing.
นี่ครับตันไปหนึ่งทีโอ้โหถ้าไม่ใช่อลิสทำไม่ได้เนี่ยผมบอกก่อนอ๋ออย่าสวน ไอ้มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ถ้าไม่ใช่อลิสทำไม่ได้นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้อ้อยตายแล้วผมบอกเลย รอก่อนรอก่อนใจเย็น อีกสองร้อยอีกสองร้อยเท่านั้น นี่ครับตันไปหนึ่งทีบวกเงินอีกยี่สิบบาท เอ้ยยกอะไรพนม มาแล้ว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  บอกเลยบอกเลยบอกเลย ตันดักอนาคต อนาคตที่ไม่มีอยู่จริง มันก็ยังเร็วอยู่ดีอ่ะเพื่อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ตันดักอนาคตไปอีกหนึ่งที อีกหนึ่งทีบวกยี่สิบบาท เฮ้ยสวยอยู่แบกด้วยครับผม อีกหนึ่งทีบวกยี่สิบบาท เมื่อไหร่ตัวจะได้สู้กับเขาบ้างเนี่ย
An ally
อีกหนึ่งทีบวกอีกยี่สิบบาท ใบไปอีกหนึ่งทีครับผมโอ้ยไหน damage ไหน damage หา damage ไม่เจอแล้ว ไปแล้วเพื่อน boost speed
Your tower has been destroyed.
speed run ตันดักอนาคตอยู่ไหนวะเนี่ย
Detective Alice, on the case.
อะไรครับเนี่ยเล่นอะไรอยู่ครับเนี่ยเราเล่นตัวอะไรอยู่ครับเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้โหตันอย่างนี้โหดจัดจัดไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ Forty Revenge ชิ้นแรกว่ะทุกคนอ้าวอ้าวอ้าวเนืดเนืดเนืดเอ้ยจะฟิกหลบแบบดิจิตอลขอตีบอกหน่อยขอตีบอกยี่สิบบาทหน่อยนี่ <laughs> ดูต้องเคลียร์ creep ยังไงให้มัน creep มันตายวะ <laughs> ทรมานจัดจัดไอ้ก็มาดิครับ
An ally has been defeated.
La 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 la.
นี่ครับบวกยี่สิบบาทกดนี่มาแล้วกดนี่มาแล้วอย่าดูถูกอย่าดูถูกพลังของอลิสนะครับนี่ครับใบไปอีกหนึ่งทีนี่ครับตันไปอีกหนึ่งทีเอ้ยช่วยด้วย
You have been defeated.
อลิสปรับมาเหรอครับใช่ครับปรับมาครับ
An enemy has been defeated.
นี่ครับโอ้โห stun stun ไล่ตีไล่ตีอยู่ยังอีกยังไม่ตายอีก
An ally has
นี่ครับตันไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหยังไม่ได้คิวอีกครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้ยเจ็บ นี่ครับโอ้โหสุดยอดมากครับผมถ้าไม่มีเกาะนี่ไวโอเลตยิ่งยิงไม่ตายนะครับผมบอกไว้ก่อนนี่ครับตันหลักอนาคตไปอีกหนึ่งทีโอ้โหวางอติโซนอย่างก๊อตนี่ครับผมเคลียร์คลิปอย่างไวไปครับกลับบ้าน
Shut down.
<laughs> อะไรครับเนี่ยพลังแขวงเงินคุมไหมก็ได้อยู่ครับก็ยังได้อยู่นะครับผม
On the case.
เฮ้ยเจาะตันแบบดิจิตอลไปหนึ่งทีเปล่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเราเราต้องขัดไว้ก่อนเราต้องขัดไว้ก่อน
Your tower has been destroyed.
นี่ครับตันดักอนาคตถอยแล้วเพื่อนเขาเรียกว่า reposition ยังไวตันดักอนาคต เฮ้ยจึ๊บหลบแบบดิจิตอลไปหนึ่งทีตันดักอนาคตอีกรอบนึงไม่โดนว่ะเฮ้ยเอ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 ้ยใช่เหรอเนี่ยใช่เหรอเนี่ยเพื่อน อันนี้ใช่เหรอเพื่อน
An ally has been defeated.
เฮ้ย flicker ulti โอ้โหโดนโดนเปล่าไม่โดนเลยสักตัวน่าจะแตก น่าจะแตกกันหมด
Ally has been defeated.
น่าจะแตกกันหมดไม่โอ้โหตัดจากสามเอื้อแตกอยู่ดีครับผม
You bully.
Enemy ultimate.
เพื่ออะไรวะเนี่ย พลังแฝงมันก็ยังได้อยู่ครับมันก็ยังรวยอยู่เนี่ยมันก็ยังรวยอยู่เนี่ยเห็นปะ คือไม่งั้นอลิสเล่นกลางเล่นไม่ได้แล้วผมบอกเลยอลิสกลางพอได้ไหมครับนี่ครับผมนี่ได้ตัดเลือดแล้วตัดเลือดก็เก่งแล้วตอนเนี้ย บอกเลยอย่างโกงพอตัดเลือดมาคืออย่างโกง ไม่มีอะไรโกงเท่าตัดเลือดมาอีกแล้ว เฮ้ยชึบตัดตัดดักอนาคตไปหนึ่งทีครับผม
Has been defeated.
เฮ้ยให้บูด้วยว่ะเกินเกินไป บัฟมาขนาดนี้ รู้ไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงแล้วเฮ้ยตันดักอนาคตไปหนึ่งทีครับไม่ให้ช่วยอีกหนึ่งทีตายไปแล้วครับ
Down. An ally has been defeated.
ผม ตันดักอนาคตอีกหนึ่งที
Legendary!
มันวิ่งไล่ฆ่าผมแล้ว มาแล้วเพื่อน เฮ้ยจ้าปีดโอ้โหอ ย่างโกง
Enemy has been defeated.
ไปแล้วบวก
Your team has destroyed a tower.
ไปไปแล้วครับผม
Shut down. An enemy has been defeated.
โอ้โหตันดักอนาคตไปอีกหนึ่งทีครับผมอ้าว
An ally has been defeated.
ตายครับ ผม
You bully.
Enemy double kill.
เล่นยังไงวะเนี่ย ออกอะไรอีกดีวะเนี่ยมันมีอะไรที่มันมีผลกับชีวิตเราบ้างวะเนี่ยไปเพื่อนอโปมาแล้ว คือวิ่งเร็วไม่ได้ช่วยอะไรครับผมบอกเลยเกมเนี้ย หืมหืมหืม damage นะ damage นะบอกไว้ก่อน
An ally has been defeated.
โอ้ยอโปแทบจะไม่เข้า damage หยุดใส โอ้ยตันตักอนาคตไปอีกหนึ่งทีครับผม
Your tower has been destroyed.
ไม่เล่นครับไม่เล่น
คือแม่งกากมากอะอลิสอะเล่น sup ได้คือแม่งกลับไป sup เหมือนเดิมมาได้แต่ไม่ใช่เอามาเลนกลางโดนแกงว่ะทุกคนเราโดนแกงหม้อใหญ่จัด เอ้ยตันอนาคตไปหนึ่งทีครับผมโอ้ยจับโกง ตันดักอนาคตไปหนึ่งทีใบไปอีกหนึ่งทีโอ้โห วิ่งอย่างไวโอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้โหตันไปหนึ่งที
Enemy ultimate.
ถอยมาเพื่อนอู้สนุกจังเอ้ยไม่แล้ว พี่โจ ตันอย่างเป๊ะบอกเลยห
Down.
นีออกมาเร็วไปวิ่ง สี่คูณห้าร้อย
Your tower has been destroyed.
สุดยอดการโล reposition แปะเข้าไปดิครับผม ทึบทึบทึบ
I hide, you seek.
เพื่ออะไรดีกว่า เราเล่นที่เราเล่นกันอยู่นี่คือเพื่ออะไรครับผม ผมไปนี่แล้ว คือเราไม่ต้องมีจบกงเจาะเวทอะไรทั้งนั้นนะผมบอกเลยตาเนี้ย เราคือความแรง ความแรงที่แท้ทรู เฮ้ยจ๊บ เฮ้ยเจาะไม่โอ้โห damage เป็นล้าน damage เป็นล้าน
An ally has been defeated.
นี่ครับตันเป๊ะๆตันเดือดเดือด reposition ใบไปอย่างโหด stun ดักอนาคตโอ้โหแม่งเลย combo จัดๆ มาเร็วเพื่อน
An ally has been defeated.
โอ้ย ไม่จบอะวันนี้ยังไงก็ไม่จบอะ ผมว่าอาโพอะทิ้งไปเถอะ <laughs> ทิ้งไปเถอะทุกคนอาโพคือไม่ไหวจริงเอาไอ้นี่มาดีกว่า เอาเจาะเวทมาดีกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้วอโพอะไรไม่มี ไปครับผม สุดยอดความเร็ว Need for Speed วิว
Where's the candy at?
ถอยมาอเล่น
I hide, you seek.
รออย่างเดียวเลยว่ะทุกคน เราทำอะไรไม่ได้เลย นี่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 
La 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 la.
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เฮ้ย เฮ้ย ใครเนี่ย
ฮัลโหลครับ น้องเต้ครับ
เอ้ยโอ้โหได้แล้วตี ได้แล้ว
What ได้อะไร
ได้แล้ว ได้ค่าแล้วอลิสเราอลิสกลางอย่างโหดตี เดี๋ยววันนี้เลือกให้เลย
ยังโหด อลิสตีมี่ครับ
โอ้โหตันอย่างนี้ ตันอย่างนี้ โอ้โหอย่างเป๊ะ อย่างเป๊ะอะครับผม ยังแบก เพื่อนอะยังแบกเลยบ้าเอ้ย
Tower has been destroyed.
วิ่งไม่พักบอกเลย โคตร speed
Detective Alice, on the case.
ไปช่วยบัตเดอร์แล้ว ไปช่วยบัตเดอร์ ไม่ โอ้โห stun โอ้โห ไม่ใช่อะไรทำไม่ได้อย่างเงี้ยมัน skill ไม่เหมือนกัน นี่ไง stun จากอนาคตอีกหนึ่งที อีกหนึ่งทีครับผม หรือว่าเราจะชนะจริงวะ stun อีกหนึ่งที บวก โอ้โห ไปสามสยองขวัญ stun อีกหนึ่งที โอ้โห ไปได้แล้ว ไปเล่นไปได้แล้วจังหวะเนี้ย
Your team has destroyed a tower.
หรือว่ามันจะเป็นตัวละครลับที่เราห่างหายไปนาน ห่างหายไปนาน
Team has destroyed a tower.
โอ้โห damage เป็นล้านบอกเลย stun อีกหนึ่งทีครับผม ชนะได้ยังไง โอ้ไม่ใช่อลิสนี่ทำไม่ได้นะผมบอกก่อนเลย โคตรโคตรเก่งครับโคตรเก่ง
อลิสเก่งเหรอ
ตัวบิวสุดแล้วเนี่ยไอ้เต๋ตัวบิวสุดแล้วเนี่ยสุดจัด โคตรแบก เพื่อนแบกกันที่แท้ทรูเลยไม่มีใครแบกอีกแล้ว เฮ้ย อันดับหนึ่งอะครับน้องๆ คือ
This is our little secret.
เกินไปอลิส เอ็ม วี พี แบบ สุดจริงผมบอกเลยอลิส mid lane นะครับ เปลี่ยน meta ทุก meta ในตอนนี้นะ ผมบอกก่อนเลย อ่าอลิสผมบอก อ่ะ damage แสนสองอลิส damage แสนสอง damage เป็นรองแค่ไวโอเลตนะครับผม เกินไปมาก เกินไปมาก